แม่พาแค่ลูก
อืมตายแล้ว
ก็รู้ต้นผัดตาคาอยู่
ยิ้มนะ
มันมันยางมากกับเอิญมันมาเอาเยอะจักไปมัน
อืม
รู้ต้นศาสตร์มันแม่นก็ไม่ได้ส่ง
ว่าแม่นเว้าพื้นลาวเด้อยาย บักน้อยๆขอเท่าใดได้เบิดเดะ
ไอ้เจ้าบักซิมยังว่าบักนี่อยากให้จะไปค่อยๆให้มัน
เออ ลางมื้อข้อยเหลือโตน ไปหลังบ้านแหน่ขอเงินแหน่สิไปกินก๋วยเตี๋ยว
ให้ขอเงินยังได้ให้ยังนั้น มันก็ว่าบัตรบักซิมเด็กก็ได้กินมันก็ว่า
กูบ่มีดอก อืม
มันแล้วก็แล้วเลยยี่สิบห้าบาท
ว่าหยังทรงไอ้
เอามา
ที่ว่าแม่มันโทรมาบอกมันว่าบ่ได้มาแม่นบ่ พู้นบัดไปโพสต์ลงไปอยู่เหนืออยู่ว่าบัดจั่งซี้มึงคือไปได้ บัดมาหาลูกมึงคือสิมาบ่ได้
เอาจมมาหงก็จะไปหาพ่อ
น้ำปั้นอยู่ใส เปียงคอยกินบ่เช้าสมเช้าปากแท้
แล้วใครได้กินย้อนนี่นาเนาะแล้วได้กินแต่ย้อนบักตาแล้วกินแต่บักน้อยเด้อ
ยังไม่อยากไอ้ใจร้อนนี่ใช่ปะ
โอ้ก็หลานคือกัน
อันใดก็มีย้อนบักน้อย
อืม
วันจะมาใส่นี่เด้อ
เอามาอย่างคอน
สิตีเขาได้ละไว้มาฟื้นนะฟื้นมาให้แม่ฟื้น
เอาไว้เลย
ใครดึกมาฟื้นน่ะ
ลาหัวรอมันแล้วมันน่ะมันกินบักม่วงมันลาบอกมันแหนแกนมันบอกว่าแม่แม่ปาดปาด
นอนหลับแล้ว
มึงเอาความมาปาดมาจะน้ำผู้ใด
นอนหลับแล้ว
ก่อยว่ากะสิมีเงี้ยเพราะเขากะสิว่ามานี้กูสิปาดสู้กินก็สิจำเอาคำว่าปาด
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด ไปลงไปเล่นนำหมู่ไป
บัว
แล้วเขาว่าเปรี้ยว
ไปอย่าบุง อย่าบุงไป
เด้
ขนมมันก็ว่าบีแม่มันบอกว่าแม่แม่มันว่าบีบีเป็นหยัง
ปวดบาดเนี่ย ถามมันมึงเปียงอีป่านหัวสอนหนังสือมัน
สิ
รักแม่สุดหัวใจมันก็รักแม่สุดหัวใจป่านสอนหนังสือเออ
มันสอนกันนะ มาทางพี่มาทางพี่ โอ้ยไปดึงลง
แล้วก็ว่า
พี่พี่มานั่งทางพี่ รักรักแม่ก่อนรักแม่ก่อนรักแม่
โอ้ยแล้วถือหัวน้องบอกเอาซ่อนแม่ไว้เนี่ยซ่อนดีๆเนี่ยน่ะ
หอมรักแม่ไหม หอมรักแม่ไหม เอามาส่องเข้า
ให้เราปุ้งไปดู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 
อ๋อตกใส่หัวยาซะละ
จะไปหัวเธอพี่มาพี่เจ้าจีจี อยากจีจีป้าพี่พี่พี่ แม่มันอยากหมุน หมุนติ้วติ้ว ติ้วติ้ว ติ้วติ้วติ้ว ยิบ
เนาะกูก็สิออกลูก
ยิบ ปีปี
ที่หนึ่งก็ลงไทยที่หนึ่งลำลงหลายแหละสิออกไปไปไป
ไอ้ยังไปเที่ยวหอมไป
อย่าญาติกันมันสิแตก
ไปยะ ขอแย่นังสีหนุ่ม
อืมเขาเรียนหนังสือออก เดี๋ยวก็ได้เข้าโรงเรียนน้ำกันน่ะนะกับพี่ปานน่ะเดี๋ยวก็ได้ไปน้ำกัน มีหยังก็แบ่งกันเล่น
นี่ลูกฟองแดงกันดิ่ง
เออมีลูกโป่งก็แบ่งกันเล่น
ที่นี่เขาว่าแจกงบเขาว่าแจกงบเสียผ่าน
อ๋อบ้านเด็กเปิดเทอมแม่ยาย เออ
ถ้าแต่ให้เขาซื้อก้อนเดี๋ยวมาเวน
เออเจ้าก็ซื้อก่อนล่ะเจ้า
ขอให้เขาเขาตั้งเขาแจกเขา ถ้าอยากไปงานสิ
ฮะ บ่แล้วโควิดจังซี่ บริษัทใดเขาสิเปิดรับ
เดี๋ยวไม่ติด
เห็นมันจะผัดกับคว้าจะกูไปรับจ้างดำนาจ้างแต่คนมาดำนา
มันจะเล็ก
อยากกินอะไร
ถึงจะจ้างคนมาดำนาบักหลาย
แต่แต่ เย้ มาเด็ก
ฝนดีๆแล้ววะยาย
จ้างพญาพรมาจากค้าลกกาหายกาเราทองหนึ่งร้อยหมูเบิดแอด
มาเล็ก
แอดละห้าบาทใช่ไหม
วัน
ในร้อยยักษ์ไหนกับอีหญิงมิจะมาดำนา
เป็นอย่าง
โอ้มันจีปิวมันจีปิวมันจีปิว
เป็นอย่าง
มีไป
สองเป็นอย่างคือน้ำลายหน่อย
ยุงกัดเด้อันใบตองใบหม่อน
นั่นหมอลินมัน
ยุง
เดี๋ยวเราจะเจ็บ
เป็นแบบเป็น
ข้าวโพดกับมีตัวละในตู้เย็นเลย
เขียนน้ำเนี่ย อะไรนะไม่เราต้อง
โอ้ ย ขนมเส้นแซ่บปะ แซ่บอยู่แต่เผ็ดเด็
เจ็บแน่
เผ็ดพอมากินได้ปลาไหล
เบิดไปเบิดไป
วันนี้เผ็ดไว้วันนี้ไปสองโล
เบิดไปละ เปียวเบิดไป
นี่แล้วไอ้
ไอ้ตัวลูกหลานเจ้ากินได้
ซื้อเพื่อสูคือเก่าเนี่ย
เจ็บเจ็บ
มันกินมา
เป็นเผ็ดพอมากินได้ไหม
ข้าวหอมได้กินบ่ข้าวหอมกินบ่ กินนมเส้นบ่
นี่ว่าได้
กูจะลวกไว้หั่นผักสดอยู่ในโอ่ง
โอ้ยตายลูก
มันพัก
โอ้ยอย่าเฮ็ดจังซั่นมันที่หัวมันที่หัว
ตาลอ่อน
ยังไงเบิด
แบบตาลท่านนี่แกกับตาลมามันท่านแกเลยแหม แบบว่ามีแต่นวลหน่อยๆซ้ำโกมือหนูแหม อ่อนเพราะว่าท่านแกดิ เอาไป ไม่ใช่ค่ะ
ไปเด้ไปเด้
มันไว้ไปขายอ่ะ มันไว้ที่ไหน
เขาพาตัวเนาะ
ปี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  เอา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 เดา
ได้นะอืม
แล้วเราได้สีตั้งอยู่นั่น
เขาก็ดีแต่จะไปขายเขากินแล้วเขาซื้อเขาก็อยากกินดีแล้ว
แล้วจะจับมือมาอยู่แล้ว
อ่อนแบบเขาคบไปมิตรน้ำมันบ่
เออมีแต่น้ำ
เฮ้ยอย่าไป
มันติดเปียกมันเบิดแล้ว เออ
นี่ค่ะ อันนี้ ตอนนั้นปีนดับไป ไปเยี่ยม ไอ้ที่มือค่ะ ไอ้ที่เนี่ย อาจารย์นี่เอาไว้ที่คน เยอะแยะมา
<laughs> เสียงระเบิดเลยติละ เสียงระเบิดตูมเลย โอ้ ออกมาออกมาเร็วออกมาออกมาระเบิดตูมเลย
แม่ แม่ไปซื้อแม่มาอยู่ทุกคน
อืม
ที่ไม่หวังแม่เลย
จ้าซื้อหน่วยบางใหญ่เลยมาอยู่นี่คอน
ที่มาอยู่ทุกคนเห็นมันสวย เอาต้องให้เอาต้องให้บีปาดด้วย
เออ
จะบนตุ้มได้ที่น่ะ
เออ
ต้องจะไปตุ้ม เขา
เออสองคนนั่น
จะไปตุ้มมา จะไปนั่งเสืออะไรนั้นตุ้มไอ้ยี่ไปจ้า บ้า ไม่ได้ยิ้มเต็ม ยิ้มยิ้ม ว้าว ว้าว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  มันก็ไปตุ้มอ่ะ แม่มา
ไปแซวเกิบลูกไปแซวเกิบ
แม่มันก็ไปตุ้มอ่ะ
จ้ามันระเบิดตุ้มแล้วบ่เป็นหยังเดี๋ยวไปเสือไหม
แม่พูดเลยพูดเลยว่า
หนามปัก
น้ำปักหนัง
น้ำปักระเบิดลูกโป่งระเบิดตูมเลย
น้ำปัก
อืม
แม่ต้องเอาน้ำปักเออน้ำนี่เลยน้ำน้ำน้ำพีอ่ะน้ำไอ้น้ำน้ำพีน้ำไอ้น้ำเลยกับน้ำขามไอ้ ดูตัว ดูก้นอันสีแดงแดงไอ้มันแตกแล้วมันก็แตกต้นนี่ไหมมันก็แตกมันก็แตกคู่มามันกาลาเบคอน
เออมันก็แตกตุ้มแล้วเด้ พี่ก็ว่าว่าทองวันใดอะ
มันก็
น้องก็ว่าบ่ทอน
มันก็ไปขี่ขี่รถคนมากินทุกคนเลยถ้าดังไงรู้น่ะ
จ้าเดี๋ยวซื้อง่ายๆเลยใหม่ยูนิคอร์น
โอ้ยนี่นี่
เบิ่งพี่เปรี้ยวคนนี้ยังมาคนน่ะ ดีใจกันใหญ่เลยมีลูกบอลเล่นน่ะ ดีใจกันใหญ่เลยไปเก็บเอาลูกสีแดงมา
เจ๊ใหญ่เนี่ย ไปเจ๊ใหญ่เนี่ย
เพียง
อยากแตกเด้อ
ข้าวหอมได้ยังล่ะข้าวหอม
น้องหันน้องหันน้องหันนี่ไงที่ได้ยุบะ
ฮะ
นี่หอยเป็นทอด
มีของเล่นพร้อมหลายปะ
สาย
หลายโอ้ ได้เล่นกันจ้า เออฮาวฮาวฮาวลูกบอลเออลูกบอลลูกบอล แน่ๆอย่าดึกไปเปรี้ยวน้องสีแลนเขาป้าเขาดงไปเอากลับคืนมา มาน้องพีมามาพี่เล่นพี่มาเล่นพี่ เอามาเล่นเฮียนยายพรพี่ ไปนั่นเขาไปเล่นหันไป ไปโยนเข้าไปเออ
สีมาก่อน
เออนั่นเห็นบ่เจ็บไปช่วยกันเออเจ็บไปช่วยกันเจ็บไปช่วยกัน ปุ่น อืม ปุ่นปุ่นสองอันหนึ่ง ปุ่นปุ่นสีออเรนจ์ปุ่นสีออเรนจ์ไปเก็บสีออเรนจ์ไป ปุ่น ปุ่น น้องพิมพ์ปุ่น
ต้องเก็บมา เป็นกองมั้งเก็บมาเป็นกองมั้ง ต้องเก็บมา
เยอะญาติกัน ไปโยน ปุ่นเก็บไปพี่เปรี้ยวน้องพิมพ์เก็บไปพี่เปรี้ยว เก็บให้พี่เปรี้ยวไป
เออเออ
พอแล้วพอแล้วสองสาวนี่
ไปเก็บมาเปิดคนนั่งไป ไปเก็บมาเด็ก
ว้าว พี่หน้าไหนพี่หน้าดีกว่า
ไอ้กองกันเออเก็บมาเออ โอ๊ยเดี๋ยวนะ กองกันได้กองกันได้ยังไงจับไว้อุ้ยไหลออกเลย จับไว้แล้ว อุ้ย กองหัว ไม่ไปเองวะ
มุดกลับไปพี่น้องเก็บ มามาแม่เป้าให้ โอมมาลูคิมุคิมะเพียง
เย้
เก็บมาใส่ เก็บมาใส่นี่
โอ้ยโอ้ อันนี้จะมาใส่นี่
เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไร
อ้าเดี๋ยวพี่ปาน
เนี่ย
อ้าว
ผมเด็ก
อ้าว เดี๋ยวอาจารย์ นี่
เก็บไปแค่
เนี่ยเขาเขาใช่ไหมอ่ะ
คุณนายไม่ใช่หรอ
อืมพี่เปียวใส่กระดารถไว้
หาหมด
จ้า
ได้เรียนพูดละลูกก่อน เก็บไว้
<laughs> สนุกสนานกันใหญ่เลย เอา เอาเอาเอา
อยากไปลองเพลงประสานเสียงก็สิวันเนาะสูนี่เนาะ
โอ้
อยากคนเรากันเหนียวเหนียว
ว้า เขาหอมยน ตายเราพูดอะไรเก็บอ่ะ
พี่หอมเอ้ยระวังนะลูก
อืม ข้าวหอมนี่เสียงดังก็เพื่อนเลย เสียงกรีดน่ะนะเดี๋ยวก็เจ็บคอนะ
เลยรถที่ลง รถที่ลงพาบอกว่าไงเอาไปวนเรื่องแล้ว เอาออก ออกให้เบิดไป
<laughs> จ้า
ออกปิ๊กปิ๊กปิ๊กไปเลยปิ๊กปิ๊ก
เอ้ยมีหมูเหรียญสนุกสนานเลย เออเหรียญน้ำกันทั้งสี่ตัวมันค่อยมวน เล่นนำกันกับเพื่อนมันถึงจะสนุกสนาน เออ เออ
เอาที่เอาเอาปลา
จ้า
แจกลูกบอล
<laughs> เขาหอมโยนใส่ไงหยังล่ะ <laughs> เอามาแล้วเด็กน้อยอ่ะเอามาแล้ว <laughs> เอามาแล้ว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  ได้บักหลายเลย ได้เอ้ยว้าย เอ้ย อ้าว เตะคือพี่หมอนดูเตะคือพี่หมอนดู เออเห็นบ่น้องพีมเฮ็ดคือพี่หมอนแล้วนี่ ข้าวหอมเตะคือพี่หมอนเยอะ อย่ามาโยนใส่ไงแม่ข้าวหอมแม่ นั่นน่ะเตะคือพี่พีมเห็นบ่น่ะพี่พีมเฮ็ดคือพี่หมอนน่ะเอาขึ้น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  เอาเอาเอา ลุกขึ้นลุกขึ้นน้องพิมพ์ลุกขึ้นเออ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยแลนเล่น มีหมูเล่นมีลูกบอลมาเล่นจ้ะนางก็เลย ก็เลยเล่นน้ำหมู <laughs> อย่า เอาเอา ได้ละข้าวหอม ข้าวหอมไปทางใด เข้ามาเข้ามาเอ้ยเฮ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 ้ย อย่าโยนเข้าไปใต้เตียงแม่พี่ปาน โยนเข้าไปใต้เตียงก็บ่มีผู้เก็บเอาเด้ โอ้ยแสมันที่ถือกันได้ลูก
โอ้ยโอ้ยขอนี่ขอนี่หน่อย
ขอดื้อหน่อยขอซื้อหน่อยพะนะอ่า รู้จักแบ่งปัน รู้จักแบ่งปันนะจ๊ะ แบ่งปันกันคนละลูกคนละลูก ไป เอาไปเล่นเอาโยนเล่นดีๆตัว แล้วพากันโยนเข้าป่าเด้อ จะพากันโยนเข้าป่านะจ๊ะ ถึงหัวน้องหอมเลยติละ เขาโยนถึงหัวติลูก เก่งมากบ่ลองอ่ะ เก่งมาก ขอบคุณค่ะตัว ขอบคุณค่ะ เออ จ้า ของเล่นของเล่น พุ่นพุ่นพุ่นไปเก็บมา
ว้าว
พี่พีมาใส่น้ำพี่ตองไปใส่น้ำพี่ตองลูกไปใส่น้ำพี่ตองนี่มันเปียงน้ำหรือเปล่า น้องพีมาไปใส่กับพี่ตองเร็ว
บริจาคให้คนกว่าได้ฉันเลย โอ้ยมันทาได้ถึงสารมากเลย
มาแล้ว
เอาไป ไปเร็วเอาตะกร้าไปด้วยนะ
อันนั้นขวดยาหนักแก้วนั้นขาวๆอันนั้นขวดยาดีสีหัวชุดเลย
พิมพ์มันนี่พิมพ์
เอาใส่นี่เลยค่ะ
ลูกพอดมึงเอาน้ำยังใส่นมมันมา เททิ้งเลย
ขอลูกคนเนี่ย